ชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อสร้างสุข ชีวิตคุณเกิดมาเพื่อรับแต่สิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดบนโลกใบนี้ค่ะ คุณไม่ควรเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความทุกข์ ไม่ว่าจะทุกข์ด้านไหนก็แล้วแต่ทุกข์จากการใช้ชีวิต ทุกข์จากความล้มเหลวจากงาน ทุกข์จากการเงินไม่เพียงพอ ทุกข์จากความสัมพันธ์ที่ไม่สำเร็จ โอเคไหมคะ คุณเป็นดั่งเทพ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณ จงคืนความเป็นเทพให้กลับมาหาตนเองค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการคืนความเป็นเทพให้กับตนเอง คือคุณต้องรักษาความสุข และคุณจะต้องคงไว้ซึ่งปัญญาและลับคมปัญญาของคุณอย่างสม่ำเสมอ ครูไม่อยากให้พวกคุณจมอยู่กับเรื่องราวที่แย่แล้วหาวิธีการเพื่อที่จะเอาชนะความลำบากลำบนอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีหนทาง หมายความว่าวันนี้ถ้าคุณเจอเสือร้ายที่มันร้ายกับคุณมากๆ และถ้าคุณใช้วิธีการที่ครูที่สอนอย่างทรงพลังแล้วเนี่ยมันไม่ work มันไม่ได้ผลกับคนบางคน เพราะอะไรผู้ชายทุกคนไม่เหมือนกัน พวกคุณก็จะพิมพ์มาหาครูที่บ่อยๆ ว่าผู้ชายทุกคนไม่เหมือนกันบนโลกหรอกค่ะครูที่ มันก็เลยใช้วิธีนี้ไม่ได้เหมือนกันทุกคนแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าคนไหนใช้วิธีการได้ก็ใช้ แต่ถ้าคนไหนใช้ไม่ได้ ใช้แล้วคุณยิ่งจิตตก คุณยิ่งบั่นทอนชีวิต คุณยิ่งไม่มีความสุข กูไม่เคยได้เป็นเทพเลย กูเป็นนางมารตลอด กับผู้ชายคนนี้คือครึ่งค่อนชีวิตอยู่กันมา กูเป็นมารร้ายตลอดเวลา คืนความเป็นเทพให้กับตนเองเถอะค่ะ โอเคไหมคะ